สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิราภรณ์อ่องวงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริรัตน์ กุลทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชิชยาประชาสมุทร
สวัสดีครับ กับผมนายวรฉัตรป้องความดีครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินกันก่อนเลยครับ เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะครับ จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน ได้แก่เด็กหูหนวกและเด็กหูตึงครับ เรามาทำความรู้จักเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ประเภทเด็กหูหนวกกันก่อนเลยครับ เด็กหูหนวกนะครับ คือเด็กที่สูญเสียการได้ยินมากจนไม่สามารถรับข้อมูลผ่านทางการได้ยินได้ครับ เด็กประเภทนี้จะสูญเสียการได้ยินมากกว่า เก้าสิบ เดซิเบลครับ โดยเด็กปกตินะครับ จะได้ยินเสียงไม่เกิน ยี่สิบห้า เดซิเบล แต่เด็กประเภทนี้นะครับ จะได้ยินเสียงเมื่อดังมากกว่า เก้าสิบ เดซิเบลครับ ต่อไปนะครับ เรามาทำความรู้จักเด็กประเภทหูตึงกันครับ เด็กหูตึงคือเด็กที่สูญเสียการได้ยินตั้งแต่ ยี่สิบหก ถึง เก้าสิบ เดซิเบล โดยทั่วไปนะครับ เด็กประเภทนี้จะต้องใส่เครื่องช่วยฟังครับ เราสามารถแบ่งเด็กหูตึงได้ดังนี้ครับ ตึงน้อย ยี่สิบหกถึงสี่สิบ เดซิเบล ตึงปานกลาง สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า เดซิเบล ตึงมาก ห้าสิบหกถึงเจ็ดสิบ เดซิเบล และตึงรุนแรงนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ เดซิเบลครับ
ต่อไปเรามาเรียนรู้กันในเรื่องลักษณะของเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินกันนะคะ ลักษณะที่หนึ่งนะคะ จะมีการใช้ภาษามือในการสื่อสารค่ะ ส่วนเด็กที่สูญเสียการได้ยินน้อยนะคะ จะใช้ภาษาพูดและภาษามือผสมกันค่ะ ส่วนลักษณะที่สองนะคะ จะเป็นเรื่องของการพูดค่ะ เด็กหูตึงจะสามารถพูดได้ค่ะ ส่วนเด็กหูหนวกจะไม่สามารถพูดได้นะคะ ต่อไปเป็นลักษณะที่สามนะคะ จะเป็นเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่ะ เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะคะ จะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่อนข้างต่ำค่ะ เพราะสูญเสียการได้ยินนะคะ มีผลกระทบต่อการเข้าใจทางภาษาค่ะ แต่ว่าภาษาที่เป็นสัญลักษณ์นะคะ จะไม่มีปัญหาใดๆค่ะ ต่อไปเป็นลักษณะที่สี่นะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องการใช้ภาษาค่ะ เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะคะ จะสามารถใช้ภาษาได้อย่างจำกัด และไม่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ค่ะ ต่อไปเป็นลักษณะที่ห้านะคะ เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะคะ จะชอบความสนุกสนานค่ะ และชอบทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนนะคะ ต่อไปเป็นลักษณะสุดท้ายนะคะ ลักษณะที่หกค่ะ เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะคะ จะมีสายตาที่ไวต่อสิ่งที่พบเห็นต่างๆค่ะ ต่อไปเรามาต่อกันที่สาเหตุของความบกพร่องทางการได้ยินนะคะ สาเหตุที่หนึ่งค่ะ จะเป็นสาเหตุจากพันธุกรรมนะคะ โดยที่จะมีพ่อหรือแม่หรือบรรพบุรุษนะคะ เป็นคนหูหนวกค่ะ แล้วทำให้ยีนนะคะ ส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานค่ะ ต่อไปเป็นสาเหตุที่สองนะคะ สาเหตุก่อนคลอดค่ะ หรือที่เด็กนั้นอยู่ตั้งแต่ในครรภ์แม่นะคะ ซึ่งจะมีการได้รับเชื้อต่างๆ เช่น หัดเยอรมัน ไข้หวัดใหญ่ ฝีดาษนะคะ สอง การรับยาปฏิชีวนะของแม่ค่ะ จะส่งผลต่อเด็กเหมือนกันค่ะ สาม นะคะ การที่แม่ได้รับรังสีหรือรังสีเอ็กซเรย์นั้นนะคะ ก็ส่งผลต่อเด็กเหมือนกันค่ะ ต่อไปเป็นสาเหตุที่สามนะคะ สาเหตุขณะคลอด ซึ่งจะมีดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะ สมองของเด็กนะคะ ขาดออกซิเจนขณะคลอดออกมาค่ะ และสองนะคะ สมองของเด็กได้รับความกระทบกระเทือนจากการใช้เครื่องมือช่วยคลอดค่ะ ต่อไปเป็นสาเหตุที่สี่ค่ะ สาเหตุหลังคลอดนะคะ ซึ่งได้แก่ หนึ่งนะคะ ได้รับอุบัติเหตุ สอง ได้ยินเสียงดังมากๆ เป็นเวลานาน สาม เป็นไข้นะคะ มีอาการชัก หรือได้รับยาที่มีความรุนแรงค่ะ สี่นะคะ เป็นสภาพการเสื่อมสภาพของหูในผู้สูงวัยค่ะ
ต่อไปนะคะ ความต้องการจำเป็นสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะคะ เครื่องช่วยฟัง เครื่องช่วยฟังมีความจำเป็นสำหรับเด็กที่มีการสูญเสียทางการได้ยินนะคะ ระดับหูตึง เพราะเครื่องช่วยฟังเป็นเครื่องขยายเสียงอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำหน้าที่ขยายเสียงให้ดังขึ้น โดยเครื่องช่วยฟังเสียงนะคะ มีปุ่มสำหรับปรับระดับให้ดังขึ้นนะคะ ตามความต้องการและปุ่มสำหรับปรับระดับเบาลงตามความต้องการได้ค่ะ เครื่องช่วยฟังเสียงนะคะ มีหลายลักษณะ เด็กหรือผู้ที่เกี่ยวข้องทางการได้ยินนะคะ สามารถเลือกใช้ตามความเหมาะสมค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ นิยมใช้อยู่ สาม ลักษณะค่ะ ได้แก่ หนึ่งนะคะ เครื่องช่วยฟังแบบทัดหู เครื่องชนิดนี้นะคะ มีขนาดเล็ก ตัวเครื่องเรียวโค้งนะคะ เกาะอยู่ที่บริเวณหลังหู การฟังยิ่งเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะไมโครโฟนอยู่ที่บริเวณหูไม่เกะกะรุงรังค่ะ เพราะไม่ต้องต่อสาย สามารถใช้กับผู้สูญเสียที่มีการได้ยินน้อยนะคะ จนถึงการสูญเสียอย่างรุนแรงค่ะ สองนะคะ เครื่องช่วยฟังแบบใส่ในรูหู แบ่งเป็น สาม ชนิดนะคะ ได้แก่ หนึ่ง Ear Hearing Aid นะคะ หรือ ไอ ที อี สอง In the Canal Hearing Aid นะคะ หรือ ไอ ที ซี สาม Complete Intracranial Hearing Aid นะคะ หรือ ซี ไอ ซี เครื่องช่วยฟังชนิดนะคะ ยิ่งเป็นธรรมชาติค่ะ เพราะไมโครโฟนอยู่ในรูหู เห็นความพิการน้อยลงนะคะ โดยเฉพาะของ ซี ไอ ซี นะคะ แทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ สาม นะคะ เครื่องช่วยฟังระบบ เอฟ เอ็ม ค่ะ ชนิดนี้นะคะ มีขนาดใหญ่ มักใช้เหน็บกับกระเป๋านะคะ มีสายต่อเข้าสู่หูฟัง เครื่องชนิดนี้นะคะ มีขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับสูงอายุนะคะ หากการได้ยินสูญเสียการได้ยินทั้งสองข้างนะคะ เท่ากันสามารถใช้เครื่องตัวเดียวกันได้ค่ะ โดยต่อสายเข้าทั้งสองหูนะคะ มีกำลังขยายเสียงมาก เหมาะสำหรับผู้ที่สูญเสียการได้ยินอย่างรุนแรงค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในเรื่องของการฝึกฟังค่ะ การฝึกฟังนะคะ เป็นการฝึกให้เด็กคุ้นเคยกับเสียงต่างๆนะคะ เมื่อเด็กใส่เครื่องช่วยฟังแล้วนะคะ บางครั้งเด็กได้ยินเสียงแต่ไม่เข้าใจความหมายของเสียงที่ได้รับ การฝึกฟังนะคะ จึงเป็นสิ่งสำคัญในการเตรียมความพร้อม เพื่อให้เด็กนะคะ มีพัฒนาการในการพูดนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการฝึกพูดนะคะ หลังจากที่เด็กได้รับการฝึกฟังและสามารถจำแนกเสียงจนเข้าใจเสียงพูดและเสียงที่อยู่รอบตัวได้แล้วนะคะ เด็กจะต้องได้รับการฝึกพูด โดยฝึกพูดจากสิ่งที่ได้จากการใช้ประสาทสัมผัสนะคะ เช่น การได้ยิน การเห็น การดมกลิ่น การลิ้มรส และการสัมผัสนั่นเองค่ะ การอ่านริมฝีปาก การอ่านริมฝีปากคืออะไร เราไปดูกันเลยค่ะ การอ่านริมฝีปากนะคะ เป็นการฝึกให้เด็กสังเกตลักษณะการเคลื่อนไหวของริมฝีปากของคู่สนทนาค่ะ เพื่อให้เข้าใจความหมายตรงกันในเรื่องที่คู่สนทนากล่าวถึง รวมทั้งการสังเกตสีหน้าท่าทาง การเคลื่อนไหวมือ เท้า และลำตัวของคู่สนทนาด้วยนะคะ เพื่อให้เข้าใจความหมายของคำพูดได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของภาษามือนะคะ ภาษามือนะคะ เป็นภาษาแม่ของเด็กที่สูญเสียการได้ยินในระดับหูหนวกนะคะ เมื่อเด็กไม่ได้ยินเสียง เด็กจะไม่มีภาษาในการพูดนะคะ ทำให้เด็กไม่สามารถสื่อสารถึงความต้องการของตนเองให้ผู้อื่นทราบได้นะคะ เด็กจึงจำเป็นต้องสื่อสารโดยการใช้ภาษามือ ท่าทาง เช่น เด็กต้องการสื่อว่าสวัสดีนะคะ เด็กจะสื่อสารโดยการใช้ภาษามือดังภาพนี้ค่ะ และจากภาพนะคะ จะเป็นการใช้ภาษามือในการสื่อสารว่าสวัสดีค่ะ การสะกดนิ้วมือ การสะกดนิ้วมือนะคะ เป็นภาษามือที่ไม่สามารถจะครอบคลุมคำศัพท์ที่มีอยู่ได้ครบเหมือนภาษาพูดโดยเฉพาะ คำศัพท์ทางวิชาการ ศัพท์เทคนิคต่างๆนะคะ การสะกดนิ้วมือจึงมีความจำเป็น เพราะท่ามือแต่ละท่ามีความหมายเท่ากับตัวอักษรหนึ่งตัวค่ะ ค่ะท่ามือแต่ละท่านะคะจะมีความหมายเท่ากับตัวอักษรหนึ่งตัวนะคะ ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เมื่อต้องการจะสะกดคำหรือผสมตัวอักษรนะคะ ผู้พูดจะแสดงท่ามือของตัวอักษรและสระเหล่านั้นนะคะ ติดต่อกันจนเป็นคำศัพท์ จึงสะกดนิ้วมือของคนหูหนวก ในประเทศไทยนะคะ จากภาพนี้ค่ะ จากภาพนะคะเป็นแบบสะกดนิ้วมือของไทยนะคะ ตั้งแต่พยัญชนะ กอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ และรวมไปถึงสระด้วยนะคะ ค่ะแล้วพวกเรานะคะขอจบการอธิบายความรู้เกี่ยวกับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ